สนามพบผู้ตัดสินเพื่อตรวจเช็คอุปกรณ์ในการแข่งขันพร้อมกับ เช็คชื่อขึ้นทะเบียนนะครับ ซึ่งเราได้แจก หนึ่งถึงสิบแปด นะครับจะได้รู้ทีมงานสเกาต์นะครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับพร้อมมาทำหน้าที่ดูนะครับนักฟุตบอลของเราเพื่อจะคัดเลือก จี โอ Star ในเย็นวันนี้ นะครับ เราก็จะประกาศ จี โอ Star เข้าไปเล่นในรอบคัดเลือก แห่งประเทศไทยที่สนามสุพัชลาไสยนะครับ สำหรับการแข่งขันนะครับเราก็แบ่งเป็นสายเหมือนเดิมครับ แปดสายด้วยกันทีมที่มีคะแนนอันดับหนึ่งเท่านั้นจะได้สิทธิ์นะครับ เป็นตัวแทน ของการแข่งขันในรอบคัดเลือกภาคกรุงเทพมหานคร ตอนนี้ในแต่ละสายก็จะแข่งนะครับสองแมตช์ด้วยกันก็จะรู้ผลว่าทีมใดจะได้เป็นตัวแทนนะครับ ทั้งสองสนามนะครับเดี๋ยวเราจะ ลงสนามพร้อมกันนะครับและก็ เล่นพร้อมกันนะครับ
ทดสอบทดสอบ เปล่าพี่แต่ผมจะลองไงเผื่ออีกคู่ไม่มี อันนี้ลองไปทำใน Facebook เฮ้ยละทำใน YouTube จะลองไงเผื่ออีกคู่ อันนี้ ลองไปทำใน Facebook
สำหรับการแข่งในรอบ ยี่สิบสี่ ทีมนะครับ วันนี้ ทีมที่ชนะ นะครับ ในแต่ละสาย นะครับจะเป็นตัวแทนทันทีครับ ในรอบ ยี่สิบสี่ ทีมมีก็แบ่งเป็นแปดสายด้วยกันสาย หนึ่งสายก็มีด้วยกันสามทีมทุกทีมต้องแข่งสองครั้ง จึงจะรู้ผล ในแต่ละสายนั้นถ้าคะแนนเท่ากันก็ดู head to head ครับ เป็นแพ้ชนะที่แข่งกันมา ต่ออีกสักครู่ครับ ตอนนี้เตรียมความพร้อม นะครับให้ กับการแข่งขันครับเราจะให้นะครับผู้เล่นนั้นได้บูมก่อนลงสนามครับถ้าลงสนามแล้วก็จะให้นักกีฬายืนจุดประจำตำแหน่งของตัวเองเลย นะครับ ก็มีสามหมายครับ ในแต่ละสายอันดับหนึ่งเท่านั้นที่จะเป็นตัวแทน ในกรณีนะครับถ้ามีคะแนนเท่ากันครับ ทั้งสองทีมให้พิจารณาผลการแข่งขันของคู่นั้น แต่ถ้าคะแนนสองทีมเท่ากันขึ้นไปให้ใช้วิธีหาผลการประตูได้ เสียถ้าตรงอีกให้ดูจำนวนที่ยิงได้ถ้าเท่ากันอีกให้ใช้วิธีการจับฉลากนี่คือกติกาของการแข่งขันครับ
เด็กคนอื่นไปไหนหมดอ่ะ เด็กๆอ่ะ อ๋อไหนอ่ะ โอ้โหนู่นนี่หว่า นู่นไง